ค่ะ
และกระผมนายฤทธิ์ชายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองครับ
เราทั้งสองได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการนักเรียนแกนนำด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นณวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนายชนะศึกจินดาศรีผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทวิทยาคารประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รับฟังคำกล่าวรายงาน และกล่าวเปิดงานในลำดับถัดไปขอเรียนเชิญครับ ขอให้ทุกคนยืนขึ้นครับ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ขอให้ทุกท่านนั่งลงครับ
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญนางสาวพสุนีแพงประโคน รองผู้อำนวยการ กล่าวรายงานรายงานความเป็นมาของกิจกรรมต่อท่านประธานในพิธี ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน นายชนะศึกจินดาศรีผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทวิทยาคาร ข้าพเจ้า นางสาวโคสุนีแพงประโคน รองผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทวิทยาคาร ในนามคณะกรรมการดำเนินงาน การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ นักเรียนแกนนำด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกิจกรรมของโครงการโรงเรียนสีเขียว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการชนะศึกจินดาศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นอย่างสูงยิ่งที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในกิจกรรมในวันนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากเงินอุดหนุนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ในชีวิตประจำวัน สอง เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืน สาม เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในโรงเรียนและชุมชนได้อย่างเหมาะสม สี่ เพื่อสร้างนักเรียนแกนนำด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพลังงานในสถานที่ และในในสถานที่และในสถานศึกษา ห้า เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจการใช้พลังงานอย่างปลอดภัย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ใช้เวลาหนึ่งวัน คือวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น สองร้อยสิบ คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนปราสาทวิทยาคารจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และโรงเรียน ประถมศึกษาปีที่หก สังกัดสพป.สุรินทร์เขตสาม จำนวน หกสิบ คน วิทยากรดำเนินการตามโครงการนักเรียนวิทยากรแกนนำชุมชนอนุรักษ์พลังงาน โครงการโรงเรียนสีเขียว โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร และวิทยากรจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาปราสาท บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าว เปิดโครงการตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ เรียนท่านคณะวิทยากร ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านประธานเครือข่ายผู้ปกครอง คณะครู ลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน สวัสดีครับ วันนี้นะครับต้อง ขอบพระคุณนะครับทางงานวิชาการ บูรณาการกับ งานสิ่งแวดล้อมที่ได้จัดกิจกรรม ที่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญมากๆพวกเราคงทราบนะครับว่า คำว่าสิ่งแวดล้อม และก็ธรรมชาติเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆทุกสิ่งบนโลกทุกกฎทุก ทุกข้อ ไม่สามารถเอาชนะธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมได้ สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นตัวกำหนดทิศทางต่างๆเราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะรักเราถ้าเรารักสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าเราทำลายสิ่งแวดล้อมมันก็จะย้อนกลับมาทำลายตัวเราเอง แม้กระทั่งสัตว์บกที่ถือว่า มี ขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไดโนเสาร์เนี่ย ถ้าหากว่าไม่ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมก็อยู่ไม่ได้ นับประสาอะไรกับมนุษย์ของเราเพราะฉะนั้นนะครับการ ที่จะทำให้เราเนี่ย มีอนาคต อยู่แบบยืนยาวก็คือการรักสิ่งแวดล้อม ซึ่งวิธีการ พวกเราก็คงจะเห็นนะครับในสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นครูสอน ไม่ว่าจะเป็นตาม YouTube ตาม โทรทัศน์ต่างๆก็มีในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นสิ่งที่จำกัดสำคัญมากๆขอชื่นชมนะครับคณะผู้จัด จะเห็นได้ว่าตั้งแต่แนวคิดกระบวนการ ให้โอกาสนักเรียนพี่ๆได้มาฝึกภาวะความเป็นผู้นำได้มาเป็นคณะวิทยากรร่วม ได้เชิญน้องๆจากโรงเรียนในภาคีเครือข่าย เข้ามาร่วม แสดงให้เห็นถึงจุดประสงค์นะครับว่าเราต้องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจริงๆ จุด เริ่มต้นจากความร่วมมือจากจุดเล็กๆตรงนี้ มันจะเป็นความเข้มแข็งของสังคมขององค์กร เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เมื่อ เราได้รับองค์ความรู้ไปแล้ว ต้องนำไปใช้จริงๆด้วยให้เกิดประโยชน์ ตราบใดก็ตาม อบรมทุกครั้ง ประชุมทุกครั้ง สัมมนาทุกครั้ง รู้ทุกครั้ง แต่ไม่นำไปใช้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ และที่สำคัญนะครับ เราได้เสียสละเวลามา วันนี้เป็นวันหยุดนะ พอก็เลยแต่งตัวสบายๆ แล้ว ถ้าวิทยากร มาให้ความรู้ แล้วเราไม่ฟังอีก มัวแต่มองโทรศัพท์อีก แทบจะสูญเปล่า กับการที่เรามาในวันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากจะให้พวกเราทุกคน ได้มีความตั้งใจในกิจกรรมตรงนี้นะครับ และขอขอฝาก สืบสานรักษาและก็ต่อยอด หมายความว่ากิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นภายในกลุ่มของเรา อยากจะให้มีการเผยแพร่ มีการประชาสัมพันธ์เห็นไหมมีการถ่าย ถ่ายทำบันทึกเทป บันทึกข้อมูลต่างๆ ก็นำไปเผยแพร่ เพื่อให้ ผู้อื่น ที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีความตระหนัก มีความคิดที่จะทำเหมือนพวกเรา เพราะฉะนั้นนะครับก็ขอฝากพวกเราทุกคนด้วย และในโอกาสที่มีน้องๆนักเรียนนะครับ เครือข่ายประถมเข้ามาด้วย ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับว่า ในปีการศึกษานี้โรงเรียนของเรานะครับม หนึ่ง เราเปิดห้อง เอส เอ็ม อี เพิ่มอีกหนึ่งห้อง ปกติเรามีหนึ่งห้องนะครับ ปีนี้เราจะเพิ่มเป็นสองห้องห้อง เอส เอ็ม อี เพื่อรองรับนะครับนักเรียนเข้ามามาเรียนที่นี่ แล้วก็ประกาศข่าวอีกหนึ่งข่าวนะครับ วันนี้ประมาณ สิบโมงครึ่ง ท่านแม่ทัพภาค จะ มาลงฮอที่สนามฟุตบอลโรงเรียนของเรา ก็วางแผนเองแล้วกันจะทำยังไงนะครับ <laughs> วันนี้ขอให้ พอพูดถึงแม่ทัพภาคนี่เสียงดังเลยนะ แสดงว่าสนใจมากกว่าผออีก <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ขอให้ลูกๆทุกคนนะครับมีความสุขนะครับในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมที่แฝงไปด้วย สาระความรู้ แต่ก็ ทำให้พวกเรานะครับได้มีจินตนาการได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ ขอให้การอบรมครั้งนี้นะครับ บรรลุ ผลสำเร็จตามเป้าหมาย ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับของการจัดงานทุกประการ